แบรนด์ที่คนรักคือแบรนด์ที่ลูกค้ารู้สึกได้ร่วมชนะไปด้วยกัน Customer Engagement อะไรคือการสร้างความสัมพันธ์ อะไรคือการสร้าง Engagement ระหว่างกัน มันเป็นส่วนร่วมได้จริงๆ หรือเพียงแค่ว่าพวกเขาเหล่านั้นถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาด ถ้าคุณมี สาม ข้อนี้ เท่ากับว่าคุณกำลังเริ่มสร้างพื้นที่การมีส่วนร่วมกับลูกค้าได้อย่างดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Soft Raziqaa พานีวงศ์นะคะ กับ Branding Shooter อี พี สอง ค่ะ ใน อี พี นี้นะคะ หัวข้อของเราน่าสนใจมากๆเลย แม้ว่าที่ผ่านมาเราจะพูดถึงเรื่องของ Branding อยู่อย่างสม่ำเสมอ และถ้าใครที่ติดตามมาก็จะรู้ดีนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วคำว่า Branding ที่แข็งแรงมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันเกิดขึ้นจากประสบการณ์แบรนด์ถูกต้องค่ะ ทีนี้นะคะว่าประสบการณ์แบรนด์เนี่ยมันถูกแตกยอดออกมานะคะ ได้เป็นหลายสิ่งหลายมิติมากๆเลยซึ่งหนึ่งในมิติที่ซอฟอยากจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน มาสำรวจด้วยกันใน อี พี สอง นี้นะคะ คือ Customer Engagement ค่ะ แบรนด์ที่คนรักคือแบรนด์ที่ลูกค้ารู้สึกได้ร่วมชนะไปด้วยกัน อะไรมันคือ การทำปฏิสัมพันธ์ อะไรคือการสร้างความสัมพันธ์ อะไรคือการสร้าง engagement ระหว่างกัน ระหว่างลูกค้าและก็แบรนด์นะคะทุกท่านเคยไหมคะที่วันนี้เนี่ยเราเห็นบางแบรนด์หรือแม้แต่อาจจะเป็นธุรกิจเราเองก็ได้ค่ะ ที่เราขายสินค้าไปแล้วจบจากการลูกค้าไม่วนกลับมาหาเราอีกเลย หรือแม้แต่นะคะบางครั้งเนี่ยของที่ คู่แข่งเรามีเขาอาจจะไม่ได้ดีกว่าเรามากนักนะ แต่เรากลับเห็นว่าอุ๊ยทำไมแบรนด์ของคู่แข่งเราเนี่ยกลับได้รับการมีส่วนร่วมหรือ engagement จากแฟนๆที่มีต่อแบรนด์ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้ซอฟจะพาทุกท่าน มาเรียนรู้นะคะจากบทเรียนราคาแพงของแบรนด์ระดับโลก ทั้งในเคสที่สร้าง engagement แล้วสำเร็จ success ได้ใจผู้บริโภคจริงๆ และเคสที่สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวัง มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเราจะได้เรียนรู้อะไรจากแบรนด์ระดับโลกบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะก่อนที่จะเข้าสู่เคสตัวอย่างนะคะ อย่างแรกเลยที่เราอยากจะพาทุกคนเข้าใจตรงกันคือคำว่า customer engagement ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยคำว่า engagement มันแฝงตัวอยู่ในทุกที่เลยจริงไหมคะ ตั้งแต่แค่ทำคอนเทนต์ โพสต์ Facebook ไอ จี แค่นี้มีคนกดไลค์เราก็เรียกว่า อุ๊ย โพสต์ของเราการสื่อสารของแบรนด์เราเนี่ยมี engagement แล้ว แต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยคือจริงๆแล้วค่ะคำว่า engagement เนี่ยมันไม่ได้ถูก limit เอาไว้แค่เฉพาะยอดไลค์ยอดแชร์ การกด save กดคอมเมนต์หรือการส่งในช่องแชทเพียงอย่างเดียวค่ะทุกท่าน ถ้าใครทำ engagement level หนึ่งตรงนี้ได้เนี่ยยินดีด้วยถือว่าคุณมี sense ในการบริหาร conversation กับลูกค้า แต่ในเชิง customer engagement จริงๆ ในระดับแบรนด์ระดับโลกที่เขาทำกันเนี่ย มันคือการลงลึกเชิงพฤติกรรมและ action ไปมากกว่านั้นค่ะทุกท่าน เราสามารถทำอย่างไรได้บ้างให้ลูกค้ามีบทบาทกับแบรนด์เราจริงๆ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง ที่ส่งผลกับผลลัพธ์ของแบรนด์ด้วย และรวมไปถึงการที่เขารู้สึกได้เห็นผลลัพธ์ผลสำเร็จจากแบรนด์ที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในการ drive สิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้จริง เห็นไหมคะว่า สาม มิติเมื่อสักครู่นี้เนี่ย โอ้โห มันจะค่อนข้าง deep กว่าแค่กดหัวใจไลค์ใน ไอ จี ให้เฉยๆ คำว่า customer success วันนี้ซอฟอยากให้ทุกๆท่านนะคะ ลองกลับมาตั้งคำถามกับธุรกิจของเราค่ะว่า ณ ตอนนี้แบรนด์ของเราให้ลูกค้ามีบทบาทแค่ไหนในความสำเร็จของแบรนด์เรา อ่า เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก และซอฟอยากจะยกเคสแรกให้ฟังนะคะ มาจากแบรนด์เลโก้ค่ะ ซอฟเชื่อว่าเด็ก เก้าสิบ ทุกคนต้องเคยผ่านการเล่นเลโก้เนาะ หรืออย่างน้อยๆนะพวกเราทุกคนแหละต้องเคยผ่านการเห็นเลโก้ และเลโก้เองเป็นหนึ่งแบรนด์ที่เขาต่อยอดจากการเป็นแค่ตัวต่อเฉยๆ ตามจินตนาการ เป็นซีรีส์และคอลเลกชันมากมาย ที่กวาดได้ทั้งแฟนๆ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอะไร เลโก้จะไปอยู่ตรงนั้นเสมอ มีแคมเปญหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ ที่เลโก้ออกมาเพื่อสร้าง engagement กับแฟนๆ และก็ลูกค้าของเขาค่ะ นั่นคือแคมเปญที่เรียกว่า Lego Ideas ค่ะ คือ Lego เนี่ยออกมาเปิดเป็นเว็บไซต์นะคะ ชื่อว่า Lego Ideas เพื่อให้แฟนๆ ทั่วโลกค่ะ ได้เสนอไอเดียชุด Lego ใหม่ ว่าถ้า Lego จะทำคอลเลกชันใหม่สินค้าใหม่ออกมา พวกคุณทั่วโลกอยากเห็น Lego ผลิต ดีไซน์ไหนออกมาค่ะ ซึ่งเว็บไซต์นี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่ Lego เนี่ยให้แฟนๆ ทั่วโลกมาเสนอไอเดียกันได้เลย feel เหมือน pitch งาน อยากให้ทำคอลเลกชันแบบไหนหน้าตาแบบไหนนะคะ และความน่าสนุกเลยก็คือว่าถ้าไอเดียไหนได้รับการโหวตถึง หนึ่งหมื่น เสียง เลโก้จะพิจารณาในการผลิตจริงค่ะอ่าก็ไม่ได้รับปากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าทุกๆหมื่นโหวตเนี่ยจะได้รับการผลิตแต่จะรับพิจารณาค่ะ และถ้าเกิดไอเดียใดที่ได้รับการพิจารณาและได้รับการผลิตออกมาจริงๆ ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะ เลโก้พร้อมให้เครดิตผู้คิดไอเดีย หมายถึงให้ชื่อเลย และที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นอีก เลโก้พร้อมให้ส่วนแบ่งจากยอดขาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ขายได้จริงจากทั่วโลกค่ะ โอ้โห ฟังดูแล้วนี่มันช่องทาง ที่ช่องทางรวยได้อยู่เหมือนกัน ถ้าใครที่มั่นใจในไอเดียแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นแฟนเลโก้มากพอ เขาก็ไม่น่าจะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้จริงไหมคะ และนี่คือตัวอย่าง สี่ ไอเดียนะคะ ที่มาจากลูกค้าเลโก้ทำไอเดียออกมาจนเลโก้พิจารณาผลิตออกมาจริงๆค่ะเพราะว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นแน่ๆเลยนะคะ อย่างเช่น คอลเลกชัน NASA Apollo Saturn ไฟว์ ค่ะ ไอเดียนี้นะคะมาจากแฟนเลโก้สองคนจากประเทศเยอรมนีค่ะ ต่อมาค่ะ อย่าง Set Collection Central Perk Friends เป็นไอเดียจากแฟนเลโก้ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ โอ้โห อันนี้เนี่ยน่าจะโดนใจใครหลายคนนะคะ เป็นคอลเลกชัน Lego บี ที เอส Dynamite เป็นไอเดียจากแฟนคลับจากประเทศอังกฤษ นี่ และอันสุดท้ายนะคะที่ซอฟหยิบยกมานะคะ ก็คือคอลเลกชัน Lego The Office โดย เจ เจ Lewis ค่ะ เห็นไหมคะว่าการที่แบรนด์เนี่ยพร้อมให้ทั้งเครดิตและสานฝันให้ลูกค้าเป็นจริงด้วยเนี่ย โอ้โห มันเป็นสิ่งที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ค่ะ ซึ่งอย่างคุณ เจ เจ Lewis เองนะคะ เคยกล่าวเอาไว้ใน Lego Blog ของเขาเองค่ะว่า เขารู้สึกเหมือนกับฝันที่เป็นจริง ที่ได้เห็นไอเดียของเขาเนี่ยถูกผลิต และวางขายไปทั่วโลก อย่างเคส เจ เจ Lewis นะคะ เราจะเห็นเลยว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักรักเล่นเลโก้เฉยๆ แต่ณวันนี้เนี่ยจากคนที่ชอบเล่นเลโก้สามารถพัฒนาการมีส่วนร่วมสู่คนที่ออกแบบร่วมกับแบรนด์จริงๆ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขายิ่งเหนียวแน่น และรู้สึกว่าสำเร็จและชนะไปกับแบรนด์ไปด้วยกันค่ะ จากเคสเลโก้เองนะคะ ทำให้เห็นเลยค่ะว่าแบรนด์ที่ปล่อยให้ลูกค้าได้ลงมือทำและมอบเครดิตที่จับต้องได้จริงไปอย่างจริงใจให้กับลูกค้าด้วย สิ่งเนี้ย strong แล้วก็ powerful มากกว่าแค่ทำโพสต์เรียก engagement ยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ เห็นภาพไหมคะ เคสต่อมานะคะ เราขอมาแวะที่อุตสาหกรรม Streaming Music กันดีกว่า ซอฟเชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยน่าจะรู้จักแพลตฟอร์มนี้เป็นอย่างดี หรือแม้แต่ใครก็ตามที่อาจจะฟังรายการนี้ผ่านแพลตฟอร์มนี้ด้วยซ้ำนะคะ กับ Spotify ค่ะ ใครที่ใช้บริการ Spotify บ่อยๆนะคะ แบบเป็นคนที่ชอบฟังจริงๆเนี่ยเราจะต้องเคยได้รับประสบการณ์นี้แน่นอน ที่ทุกๆสิ้นปีช่วงปีใหม่ เป็นช่วงเทศกาลที่ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนๆเนี่ยก็จะมา recap ประจำปีกันใช่ไหมคะ มีแคมเปญหนึ่งนะคะที่ Spotify ทำขึ้นมาแล้วพบว่ามัน success สำเร็จมากๆ จน Spotify นะคะเริ่มผลักดันให้สิ่งนี้เนี่ยกลายเป็น culture ของแบรนด์เลยค่ะ สิ่งนั้นก็คือ Spotify Wrapped ค่ะ Spotify Wrapped เนี่ยเป็นแคมเปญประจำปีนะคะที่แอปพลิเคชันเขาจะสรุปข้อมูลการฟังของแต่ละ user ที่ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไปตามพฤติกรรมของผู้ใช้นะคะ และเขาไม่ได้สรุปแบบธรรมดาธรรมดาเป็น report ให้น่าเบื่อ เขาสรุปแบบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเราจริงๆอ่ะให้ความรู้สึกและประสบการณ์เหมือนกับการที่เราได้ทำ quiz เล็กๆแล้วอยากแชร์ผล quiz กับเพื่อนในโลกโซเชียลนะคะ Spotify Wrapped เลยสรุปวิธีการฟังเพลงของคุณทั้งปี ด้วยการสรุปว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณฟังเพลงแนวไหนมากที่สุด เพลงไหนที่คุณเปิดบ่อยมากที่สุดทั้งปีเลยเนี่ยคุณใช้เวลากับศิลปินที่คุณรักคนไหน มากที่สุด และอาจจะมีสถิติแปลกๆนะคะ ให้กลายเป็นคอนเทนต์และสร้าง engagement เช่น คุณฟังเพลงตอนตีหนึ่งบ่อยกว่าคนทั่วโลก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเก็บทุกๆ Data และทุกๆ Journey ของลูกค้ามาปั่นและย่อยเป็นการสรุปให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ ฉันเองยังไม่เคยสังเกตเลยอ่ะ แต่แบรนด์สังเกตและใส่ใจพฤติกรรมความชอบความเป็นตัวเขาเองจริงๆ เลยทำให้สิ่งนี้นะคะ Spotify Wrapped เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีผู้ใช้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนเข้าชมค่ะ เพราะทุกคนต่างก็อยากรู้นะว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมา สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย เออ ฉันชอบฟังเพลงแนวไหนบ่อยสุดนะ ฉันเผลอฟังอยู่กับศิลปินคนไหนบ่อยสุด และมันมีโมเมนต์ได้ย้อนหวนรำลึกไปด้วยกัน และนั่นแหละค่ะ คือความสนุกและ engagement ในความทรงจำ และที่น่าสนใจคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนเข้าชมใช่ไหมคะ เชื่อไหมคะว่ามีคนแชร์ลงบนโซเชียลมีเดียของตัวเอง มากกว่า หกสิบ ล้านครั้งค่ะ โอ้โห หกสิบ ล้านครั้งเนี่ย ถ้าเป็นนักการตลาดเราตีมูลค่ายังไงดีคะ ให้คนโพสต์ถึงเรา หกสิบ ล้านครั้งอะ ประเมินไม่ได้แล้วยากมากที่มันจะสร้าง Impact ได้อย่างดี ถูกต้องไหมคะ แต่กับการที่เราบิดมานิดนึงกับข้อมูลที่เรามีอยู่ และเราไม่ใช่แค่ให้บริการค่ะ อย่าง Spotify เอง เขากลับมอบ value บางอย่างที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเติบโตและเดินทางมาด้วยกันโดยตลอด จนลูกค้ารู้สึกยินยอมและอิ่มเอมที่จะแชร์สิ่งนี้ในพื้นที่ของเขาด้วยตัวเอง นี่ก็ไม่ต่างจาก User Generate Content โดยที่แบรนด์ไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทค่ะ เป็นแค่มุมไอเดียเล็กๆเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์นี้เข้าใจเราจังเลย เนี่ยแหละค่ะ เป็น Case study ที่ทรงพลังมากกับ Customer Engagement ที่ทำให้ลูกค้าอยากแชร์เอง โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทค่ะ โหฟังมาสองเคสแรกฮึกเหิมเลยนะคะ ซอฟเองยังฮึกเหิมเลยนะว่าว้าว จริงๆแล้วความว่าการมีส่วนร่วมบางทีมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องลงทุนอะไรที่แพงมหาศาลมากๆ แต่คือการกลับมาสังเกตและต่อยอดจาก Data หลังบ้านที่เรามีว่าเราสามารถทำสิ่งนี้อะไรให้ลูกค้าได้บ้างนะคะ ผ่านไปกับเคสที่สำเร็จได้อย่างสวยงามค่ะ ต่อมาเราลองมาดูบทเรียนราคาแพงที่แบรนด์อยากจะสร้าง engagement กับลูกค้า แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับไม่น่าพึงพอใจอย่างที่หวังนะคะ มาเริ่มกันที่เคสแรกเลยนะคะ Burger King ค่ะ โอ้โห จริงๆซอก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทาน Burger King มากเลยนะคะ เป็นแบรนด์เบอร์เกอร์ที่แบบอร่อยโดนใจใครหลายคนอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งเมื่อปี สองพันเก้า เนี่ย Burger King เองค่ะ เขาได้ออกมาเปิดตัวแคมเปญแคมเปญหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Whopper Sacrifice ค่ะ Whopper ก็คือเบอร์เกอร์ชื่อดังของ Burger King ใช่ไหมคะ ทุกคนน่าจะรู้จัก Whopper Whopper เนาะ ส่วน Sacrifice ก็คือการเสียสละอะตรงไปตรงมาเลยว่าเราต้องเหมือนบูชาอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางสิ่งบางอย่างกลับมา พอรวมสองคำนี้แคมเปญที่เกิดขึ้นจริงในปี สองพันเก้า เลยค่ะ ก็คือ Burger King ออกมาบอกค่ะว่า ใครที่ลบเพื่อน สิบ คนใน Facebook ได้ รับไปเลย Whopper ฟรี หนึ่ง ชิ้นค่ะ โดยที่วิธีการลบเพื่อนเนี่ยก็เจ็บแสบไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเลือกที่จะไปลบเพื่อน มันจะมีข้อความนะคะ ส่งไปหาเพื่อนเราคนนั้นค่ะ เพื่อบอกว่าคุณถูกลบเพื่อนเพื่อแลกเบอร์เกอร์ค่ะ เชื่อไหมคะว่าภายในไม่กี่วันค่ะ มีคนเข้าร่วมแคมเปญนี้จริงๆ มากกว่า สองแสนสามหมื่น คนค่ะ และมีเพื่อนถูกลบนะคะ ไปมากกว่า แปดหมื่นสองพัน รายชื่อ จน Facebook ค่ะ ที่เห็นปรากฏการณ์ของแคมเปญนี้เนี่ย ถึงต้องรีบออกมาระงับแคมเปญนี้โดยทันทีนะคะ ด้วยเหตุผลที่มันขัดต่อนโยบายของแพลตฟอร์ม Facebook เองค่ะ เลยกลายเป็นที่ถูกพูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าแคมเปญนี้เนี่ยมันสร้างสรรค์หรือคิดออกมาอย่างถี่ถ้วนดีแล้วหรือไม่นะคะ แม้ว่ามันอาจจะเรียกกระแสเรียกดังสร้างข่าวได้จริง อาจจะได้พื้นที่สื่อที่ถูกพูดถึงก็ตามนะคะ แต่แคมเปญนี้เนี่ยกลับสร้างความรู้สึกทางด้านลบมากกว่าที่สร้างสรรค์ จนคนรู้สึกอยากจะไปกิน Burger King จริงๆ เพราะแคมเปญนี้ค่ะ ลูกค้าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วมมี engagement แต่กลับกำลังถูกรู้สึกว่าฉันกำลังถูกทดสอบบางอย่างทางสังคม และความรู้สึกนี้เนี่ยมันสร้างความอึดอัดและลำบากใจให้กับลูกค้ามากๆ เลยกลายเป็นว่าผลลัพธ์ของแคมเปญเนี่ยกลับตาลปัตรไม่ใช่สิ่งที่ Burger King คาดหวังไว้ตั้งแต่ทีแรกนะคะ จากเคส Burger King นะคะ ซอฟอยากสรุปจากมุมมองซอฟเองเลยก็คือว่าแม้ว่าเราจะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง มีฐานพลัง มีคนรู้จักมากมายนะคะ หรือแม้แต่ความกล้าเล่นกล้าสนุกของแบรนด์เองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ความกล้าในการสร้างอะไรที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้านี้นั้น มันล้วนเป็นดาบสองคม เราต้องระมัดระวังแล้วก็คิดรอบด้านให้ดีนะคะว่าแคมเปญใดก็แล้วแต่ที่แบรนด์กำลัง drive อยู่นั้น อาจจะสร้างความรู้สึกใดที่เกิดขึ้นในทิศทางที่เราคาดไม่ถึงได้หรือเปล่านะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะลงเอยเหมือนเคส Whopper Sacrifice ได้ เพราะสุดท้ายคือเรานั่นเองนั่นแหละที่ Sacrifice ตัวเองนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นเคสการเรียนรู้ราคาแพงอีกเช่นกันนะคะ จากแบรนด์ที่ โอ้โห พูดไปทั่วโลกรู้จักนะคะ Starbucks ค่ะ ในปี สองพันแปด นะคะ Starbucks เนี่ยเปิดเว็บไซต์หนึ่งค่ะ ชื่อว่า My Starbucks Ideas ฟังจากชื่อเนี่ยก็พอจะคาดการณ์ได้เลยใช่ไหมคะว่าน่าจะเป็นเว็บไซต์และแพลตฟอร์มที่เชิญชวนให้แฟนๆทั่วโลกสามารถเข้ามาแชร์ไอเดียต่อ Starbucks ได้ มันเป็นเช่นนั้นเลยค่ะ เพราะเว็บไซต์นี้นะคะ เปิดให้ลูกค้าทั่วโลกเสนอไอเดียเมนู บริการหรือแนวทางในการปรับปรุงร้านนะคะ โดยเชื่อไหมคะว่าเว็บไซต์นี้พอเปิดขึ้นมานะคะ มีไอเดียถูกส่งเข้ามามากกว่า หนึ่ง แสนเก้าหมื่น รายการค่ะทุกท่าน แต่ปัญหาคือไอเดียที่บริษัทนะคะอ้างว่านำไปใช้จำนวนมาก ที่อาจจะบอกว่าวันนี้ทำแก้วคอลเลกชันนี้เพราะไอเดียของลูกค้าเสียงตอบรับจากลูกค้า วันนี้ออกเมนูนี้มาเพราะมีเสียงตอบรับจากลูกค้านะคะ หลายไอเดียเลยที่ Starbucks นำไปใช้เนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่ลูกค้าไปค้นพบว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในแผนธุรกิจตั้งแต่แรกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะ บอกว่า Starbucks เนี่ยออกมาขายแก้วเก็บความเย็น ยี่สิบสี่ ออนซ์ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ๊ะการขายกระติกแก้วเก็บความเย็นแบบนี้เนี่ย Starbucks ก็เคยทำมาขายอยู่แล้วนี่นาอีกมุมนึงค่ะ อย่างผลิตภัณฑ์เช่น K-Cup Pots นะคะ ที่ Starbucks ออกมาบอกว่าเนี่ยมันเป็นเสียงตอบรับจากลูกค้านะคะ ที่เสนอไอเดียกันเข้ามา ทำให้เขาเนี่ยได้ไปดีลกับ Green Mountain Coffee เพื่อออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้ แต่สุดท้ายก็มีชาวเน็ตอีกเช่นกันนะคะ ที่ไปขุดแล้วก็เกิดคำถามและข้อสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยการดีลนี้หรือการที่ตั้งใจอยากจะขายสิ่งนี้มันอยู่ในโรดแมพอยู่แล้วหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่มาจากไอเดียของลูกค้าจริงๆก็ได้นะ ถัดมาค่ะ เคสที่ Starbucks นะคะ ไปเปิดสาขาในสวีเดนและเอลซัลวาดอร์ค่ะ โดยที่บอกว่าการเปิดสาขานี้นะคะ เป็นไอเดียแล้วก็เป็นเสียงจากลูกค้าที่ส่งไอเดียเข้ามา แต่ปรากฏว่าก็มีคนไปขุดนะคะ แล้วก็ตั้งข้อคำถามและข้อสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆการขยายสาขานี้เนี่ย มันก็อยู่ในโรดแมพของการขยายตลาดของ Starbucks อยู่แล้วหรือเปล่า จากตัวอย่างนี้นะคะ เลยทำให้โดยมวลรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือลูกค้าหลายคนเริ่มรู้สึกสงสัยแล้วก็เอ๊ะนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยไอเดียต่างๆที่เราส่งไปให้ทางแบรนด์ด้วยความรักและอยากมีส่วนร่วมของเรา มันเป็นส่วนร่วมได้จริงๆ หรือเพียงแค่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดอีกทีหนึ่งว่าแบรนด์กำลังใส่ใจเขาทั้งที่จริงๆแล้วแบรนด์ไม่เคยนำไอเดียเขาได้ไปใช้เลยจริงๆค่ะซาว่าจากเคสนี้นะคะมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกซาว่า Starbucks เขาก็ทำดีอย่างเต็มที่แล้วในการสร้างพื้นที่และมันอาจจะเป็นจังหวะพอดีที่ไอเดียมัน match กันจริงๆก็เป็นไปได้แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าความรู้สึกของลูกค้าที่มองเข้ามาและแอบเริ่มรู้สึกไม่ไว้ใจและไม่แน่ใจว่าความจริงนี้นั้นมันจริงแค่ไหนจนกลายเป็นความไม่ไว้ใจไปในท้ายที่สุดมันก็เป็นเรื่องจริงในมุมผู้บริโภคด้วยเช่นกันและนี่คือตัวอย่างที่แพงมากๆนะคะของการสร้าง engagement ที่ภายนอกดูดีแต่ข้างในอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งอย่างที่ควรจะเป็นค่ะจาก Case study ทั้งสี่เคสที่เล่ามาใน อี พี นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นใน part ที่สำเร็จได้อย่างดีได้ใจลูกค้าหรือ part ที่อาจจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดสักเท่าไหร่นักรวมกันเนี่ยซอพอจะสรุปออกมาได้นะคะว่าแบรนด์ที่มี customer engagement ที่นำไปใช้ได้จริงขอเป็น checklist เอาไว้นะคะว่าถ้าคุณมีสามข้อนี้เท่ากับว่าคุณกำลังเริ่มสร้างพื้นที่การมีส่วนร่วมกับลูกค้าได้อย่างดีค่ะอย่างแรกเลยนะคะอย่างที่หนึ่งคือการที่เราเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้ลงมือทำค่ะ อาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขามีส่วนที่ได้ใช้แรงสมองไอเดีย หรือแม้แต่แรงกาย การขยับ เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผลลัพธ์ แค่นี้ก็ได้สร้าง engagement แล้วค่ะ ถัดมาอย่างที่สองค่ะ ผลลัพธ์นั้นที่ลูกค้าได้ลงแรงลงใจมานั้น มีผลลัพธ์ที่ลูกค้าสามารถมองเห็นได้ นะคะ ขีดเส้นใต้คำว่ามองเห็นได้ และสามค่ะ มันจะปิดจบอย่างสวยงามและทรงพลังที่สุดนะคะ นั่นคือการให้เครดิตกับลูกค้าอย่างจริงใจและโปร่งใส ลูกค้าจะรู้สึกตื่นเต้นมากๆ และเขาจะได้รับความรู้สึกจริงใจจากแบรนด์แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะมันครบลูปจริงๆ ตั้งแต่หนึ่ง เปิดพื้นที่ให้เขาได้ลงมือทำ สอง ผลลัพธ์สามารถเห็นได้ด้วยสายตาและตาเนื้อของเขา และสาม ให้เครดิตกับลูกค้าอย่างชัดเจนจริงใจและตรงไปตรงมาจาก สาม ข้อนี้นะคะ สว่าเป็นโจทย์ที่น่าสนใจที่หลังจบ อี พี นี้แล้วเนี่ยทุกท่านสามารถกลับมาลอง reflect reframe ตัวเองกันสักหน่อยนะคะ ว่าวันนี้แบรนด์ของเรานะคะกำลังทำให้ลูกค้าดูอย่างเดียวหรือเปล่า หรือเรากำลังได้สร้างพื้นที่อะไรบางอย่างที่อนุญาตให้ลูกค้าของเราสามารถก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญร่วมกับแบรนด์ได้เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของแบรนด์ experience หรือประสบการณ์แบรนด์ที่สวยหรูเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เรากำลังพูดถึงในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น ที่อนุญาตให้ทุกๆประสบการณ์ของแบรนด์นั้น ลูกค้าสามารถยืนอยู่ตรงนั้นและมีส่วนร่วมได้แบบจริงจังค่ะ